ถือซะว่าคลิปนี้เป็นคลิปก่อนฮาโลวีนไปเลยละกัน Slender Man เป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่มีลักษณะและความสามารถที่คลุมเครือ ตัวของมันถูกกล่าวถึงครั้งแรกใน Create Paranormal Image ของ Something Awful Forum รูปร่างภายนอกเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างสูงคล้ายมนุษย์ สวมชุดสูทสีดำหรือสีเทา ผูกเนคไทสีแดง และเสื้อเชิ้ตสีขาว ไม่มีใบหน้า ไม่มีเส้นผม แต่มีนิ้วมือที่ยาว จากความสูงที่ประมาณไว้ก็ราวๆอยู่ที่ 6-15 ฟุต ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์หรือพยานที่เคยพบเห็น แต่ในวิดีโอบางแหล่งกลับพบว่า ตัวของมันนั้นสูงแค่ 6-7 ฟุต เนื่องจากลักษณะนิสัยที่ไม่แน่นอนและความแตกต่างระหว่างเรื่องราวต่างๆ จึงยังไม่มีใครที่สามารถระบุได้ว่าตัวของ Slender Man นั้นคืออะไรกันแน่ ปัจจุบันมี 2 ทฤษฎีหลักที่บ่งชี้ว่า Slender Man อาจจะเป็นปรากฏการณ์ Tulpa และทฤษฎีควอนตัม แล้ว Tulpa กับทฤษฎีควอนตัมคืออะไร อันนี้แอดขออนุญาตอธิบายเล็กน้อยนะครับ Tulpa Effect คือปรากฏการณ์ที่ความคิดหรือจินตนาการได้สร้างสิ่งที่มองเห็นได้ขึ้นมา ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งรูปแบบของสิ่งมีชีวิตหรือวัตถุ แนวคิดนี้มีรากฐานมาจากพุทธศาสนานิกายทิเบต ซึ่งก็เชื่อว่าการเพ่งสมาธิและจินตนาการเป็นเวลานาน สามารถทำให้ความคิดนั้นก่อตัว และปรากฏในโลกแห่งความเป็นจริงได้ Tulpa คือความคิดที่ก่อตัวขึ้น หรือสิ่งมีชีวิตที่จิตสร้างขึ้น ซึ่งอาจเกิดขึ้นจากบุคคลเดียวหรือเกิดจากความเชื่อร่วมกันของคนกลุ่มใหญ่ ในส่วนของทฤษฎีควอนตัมคือทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่ใช้อธิบายสสารและพลังงานในระดับอะตอมและย่อยลงไป ซึ่งมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากวัตถุขนาดใหญ่ในโลกปกติอย่างสิ้นเชิง ทฤษฎีนี้มีแนวคิดสำคัญคือ การที่สสารและพลังงานถูกควอนไทซ์คือมีค่าเป็นปริมาณที่ไม่ต่อเนื่อง และมีลักษณะเป็นทั้งคลื่นและอนุภาค ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาเข้าเนื้อหาหลักของเรากันต่อครับ ผมขอบอกไว้ก่อนนะ ว่าจะทำการเล่าถึง Slender Man ก่อน หลังจากนั้นถึงจะพาทุกคนไปพบกับบทสรุปคดีที่เกิดขึ้นกันนะครับ ความนิยมของ Slender Man บนอินเทอร์เน็ตนั้นทำให้เกิด ARG ที่เชื่อมโยงกันจำนวนมหาศาล ซึ่งเรียกรวมกันว่า Slender Man Mythos Slender Man มีความสามารถ หรือคุณสมบัติที่จะแตกต่างกันไปตามเรื่องราวที่ถูกแต่งเติม อย่างไรก็ตาม รูปลักษณ์และลักษณะนิสัยพื้นฐานกลับสอดคล้องกันในแต่ละเรื่องราว โดยที่รูปลักษณ์มักจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่ภาพลักษณ์ที่พบบ่อยที่สุด และเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดในสื่อ คือภาพมนุษย์รูปร่างสูงผิดปกติ แขนยาวและใบหน้าที่ว่างเปล่า มีหนวดอยู่ด้านหลัง พร้อมใส่ชุดสูทสีดำ ซึ่งอาจเป็นผ้าจริงหรือผิวหนังที่มันได้สร้างขึ้นมาเองทำให้ดูเหมือนเป็นผ้า หากเป็นอย่างที่บอกจริง นั่นก็หมายความว่าตัวของมันนั้นมีสติปัญญาที่สูง และฉลาดมากๆ ที่พยายามกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อม พูดตามตรงแล้วเจ้าตัวของ Slender Man นั้นยังเป็นปริศนาอย่างมาก เนื่องจากมีรูปลักษณ์ที่เหมือนกับมนุษย์ แต่ไม่ได้แสดงพฤติกรรมเหมือนกับพวกเรา ยังไม่แน่ชัดว่าตัวของมันนั้นมีสังคมหรือไม่ เข้าใจภาษาหรือพฤติกรรมของมนุษย์หรือเปล่า หรือมีแค่ใบหน้าที่ว่างเปล่าเพียงอย่างเดียว ที่เป็นคำตอบให้กับทุกอย่าง ได้มีผู้คนที่เคยพบเห็นตัวของมันหลายคน ได้พยายามที่จะอธิบายตัวของมัน แต่ก็กลับยากเอามากๆ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ก็เหมือนว่าขาดความสามารถในการอธิบายสิ่งมีชีวิตนั้นอย่างเป็นปริศนา นอกจากนี้ยังมีผู้คนเชื่อกันว่าตัวของ Slender Man มาจากมิติที่ 4 ที่ทำให้ตัวตนของมันนั้นมีความสามารถบางอย่างที่มนุษย์อย่างพวกเรานั้นไม่สามารถอธิบายได้ แต่ก็มีการบันทึกเกี่ยวกับพฤติกรรมของมันที่สามารถแบ่งได้2แบบหลักๆเลยก็คือ ตัวของมันดูมีเจตนาร้ายและอันตราย มักจะสะกดรอยตามเป้าหมาย จากนั้นจะทำการเสียบพวกเขาไว้บนต้นไม้ และตัดอวัยวะบางส่วนออกจากร่างกายของเหยื่อ กับอีกอย่างคือการเฝ้ามองจากระยะไกล ขณะที่เหยื่อกำลังเผชิญหน้ากับความกลัวจากจิตใจ เมื่อถึงเวลานั้นมันก็จะพุ่งเข้าใส่ และหายตัวไปพร้อมกับเหยื่อ ไปยังสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จัก แต่ด้วยในยุคปัจจุบันก็ได้มีการตีความแบบสมัยใหม่ที่ได้มีการระบุเอาไว้ว่า ตัวของมันมีปฏิสัมพันธ์กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างแปลกประหลาด และก่อให้เกิดสัญญาณรบกวนอย่างรุนแรงต่ออุปกรณ์บันทึกเสียงและภาพ บางครั้งอุปกรณ์เหล่านี้สามารถระบุได้ว่า Slender Man อยู่ใกล้กับบริเวณที่เราอยู่หรือไม่ ซึ่งอุปกรณ์ดังกล่าวนี้เอง ก็ล้วนเป็นอุปกรณ์ที่ไวต่อสัญญาณรบกวนนี้เป็นพิเศษ ในแทบทุกคำอธิบายไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ ต่างก็มีการบอกอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือการสะกดรอยตาม ซึ่งตัวของมันมักจะคอยติดตามเหยื่อเป็นระยะเวลานานมาก ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนคนหนึ่งจะถูกตามล่าโดย Slender Man เป็นเวลาหลายชั่วโมง หลายวัน หลายเดือนหรือแม้กระทั่งปี อย่างไรก็ตาม มันมักจะปรากฏตัวในยามที่ไม่มีใครคาดคิด และในที่ที่เหยื่ออยู่คนเดียว และรู้สึกสบายใจที่สุด เช่น บ้าน โรงเรียน ที่ทำงาน หรือกลางแจ้ง โดยจะเข้าโจมตีในช่วงเวลาที่เหยื่อเหล่านี้ลดการป้องกันลง จนถึงขั้นที่เป้าหมายไม่มีความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับมันอีกต่อไป และทำให้มันสามารถลงมือได้ง่ายขึ้น ก่อนจะไปกันต่อ แอดมีอะไรดีๆจะมาบอกสำหรับใครที่กำลังจะขนขึ้น แอดขอแนะนำ KAÏ grooming เครื่องเล็มขนน้องชายที่จะช่วยให้เหล่าท่านชายทั้งหลายนั้น รู้สึกถึงความสบายที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน เหมาะสำหรับการดูแลขนทุกรูปแบบ หลังจากที่ตัวของผมได้ใช้มาระยะหนึ่งแล้ว ก็ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น แถมยังทำให้ตรงนั้นเวลาเราออกไปทำกิจกรรมด้านนอก ก็ไม่เหนียวอีกด้วย ไม่บาด ไม่เจ็บ เพราะนวัตกรรมที่ใช้คือ SafeTech ปลอดภัยต่อน้องชายแน่นอน แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะ ต้องดึงให้ตึงๆด้วย เพื่อของใครยาน แถมตัวเครื่องของเขานั้นยังกันน้ำอีกด้วย และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่แอดจะขอแนะนำเหมาะกับการเอามาใช้คู่กันเลยก็คือ KAÏ Cleanser ที่ใช้สลับล้างทำความสะอาดเหมาะกับจุดซ่อนเร้นทำให้หนอนของพวกคุณนั้นหอมตลอดเวลาที่ใช้ และอย่างที่ได้บอกไปแอดใช้มาระยะหนึ่งแล้วก็เห็นผลถึงความเย็นและความหอมที่เกิดจากการใช้ ถ้าใครได้ลองแล้วก็ลองป้ายยาให้เพื่อนของคุณ มาช่วยดมความหอมนี้และใช้ไปด้วยกันสำหรับใครที่กำลังเพิ่งเริ่มต้นดูแลความสะอาดของตัวเอง ผมแนะนำเจ้าตัวนี้เลย มันลดกลิ่นอับได้ดีจากเดิมมาก ช่วยล็อกความชุ่มชื้นได้นานถึง 72 ชั่วโมง ลดการสะสมของแบคทีเรีย ลดต้นตอการเกิดกลิ่น ตัวสินค้ามีทั้งหมด 2 สูตร ชอบแบบไหนก็สามารถไปเลือกกันได้นะ และตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นลดใหญ่ส่งท้ายเดือนเริ่ม 25 ตุลาเท่านั้น จนหมดเดือนนี้ ตัวของเครื่องจะลดเหลืออยู่ที่ 1,491 บาท และ cleanser จะลดเหลืออยู่ที่ 187 บาทเท่านั้น การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง อีกอย่างมีของปลอมทำออกมาด้วย ทางร้านค้าไม่มีตัวแทนจำหน่าย ของแท้ต้องลิงก์ใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้เท่านั้นนะครับ มีอีกหนึ่งทฤษฎีที่มักจะเป็นที่ยอมรับในหมู่แฟนๆเอามากๆ เกี่ยวกับตัวของมันเลยก็คือ พวกคนที่มักจะตกเป็นเหยื่อ ซึ่งผู้คนเหล่านี้มักจะเข้าใจและหมกมุ่นอยู่กับตัวของ Slender Man หรือเข้าใจมันในระดับหนึ่ง จึงทำให้ตัวของมันสามารถติดตามเหยื่อได้หลายรายในคราวเดียว เนื่องมาจากจำนวนคนที่ดูเหมือนจะสนใจในตำนานนี้ นอกจากความสามารถที่จะคอยติดตามเหยื่อแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ตัวของมันนั้นดูน่ากลัวเลยก็คือ การควบคุมจิตใจ เดิมทีแล้ว Slender Man มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวโยงกับเด็กๆ และเรื่องราวต้นฉบับหลายเรื่องก็วนเวียนอยู่กับการหายตัวไปของเด็กเหล่านี้ หรือภาพ Slender Man อยู่ในรูปถ่าย ซึ่งมักจะถูกมองว่าเป็นเพราะความไร้เดียงสาและความอยากรู้อยากเห็นที่ผิดปกติของเด็กๆ ซึ่งอาจนำพาพวกเขาไปสู่การพบเจอสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ ซึ่งก็จะคล้ายกับที่ผู้ใหญ่บ้านเรามักจะพูดกันบ่อยๆว่า เด็กนั้นมักจะเห็นอะไรเหล่านี้ได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ ถ้าให้ยกตัวอย่างในหมู่บ้านของแอด แต่ไม่รู้นะว่าหมู่บ้านของทุกคนนั้นจะเหมือนกันหรือไม่ แต่ของแอดก็จะประมาณว่า ผู้ใหญ่นั้นจะไม่ให้เด็กไปงานศพในตอนกลางคืน เพราะเชื่อว่าเด็กๆอาจจะพบเจอกับวิญญาณ และวิญญาณเหล่านี้อาจจะปรากฏตัวให้เห็น และทำให้เด็กๆกลัว ทุกคนเคยได้ยินเรื่องเล่านี้กันหรือเปล่า แต่สำหรับแอด ถ้าเมื่อก่อนก็ถือว่าน่ากลัวเลยทำให้ไม่กล้าไปงานศพของใครหลายๆ คนในช่วงเวลานั้น นอกเหนือจากความสามารถที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ยังมีความสามารถอื่นๆอีก ที่อาจจะไม่ได้เด่นมาก แต่ก็ช่วยเพิ่มความพิศวงให้กับตัวของมัน อย่างการล่องหนแบบเลือกได้ ความสามารถในการเปลี่ยนความสูงและสรีระของร่างกาย ความสามารถในการเปลี่ยนแขนให้เป็นหนวด หรือความสามารถในการงอกส่วนต่อขยายคล้ายหนวดจากหลัง และไหล่เพื่อใช้เป็นแขนหรือขาเพิ่มเติม หรือเพียงเพื่อสร้างความกลัว และนี่จะเป็นเรื่องราว original ของมันนะครับ Slender Man ไม่มีประวัติที่แน่ชัด แต่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับตำนานก็ได้เล่ากันว่า ในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 17 พวกเขาได้พบเห็นสิ่งมีชีวิตที่คล้าย Slender Man ครั้งแรกในเยอรมนี และก่อนหน้านั้นในอดีตสิ่งมีชีวิตตัวนี้มักจะมีรูปร่างเป็นอัศวิน หรือบุคคลที่ดูสูงศักดิ์แถมในตำนานและนิทานพื้นบ้านของเยอรมัน มักจะเอาเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ หรือที่คล้ายคลึงกับ Slender Man ไปเล่าเป็นนิทานเตือนใจสำหรับเด็กๆในเวลานั้น ภาพถ่ายจากช่วงต้นทศวรรษปี 1900 ซึ่งภาพของ Slender Man ปรากฏอยู่ในภาพถ่ายเก่า รายงานจากช่วงเวลาดังกล่าวบ่งชี้ว่า มีการพบเห็นในอเมริกา สหราชอาณาจักรและรัสเซีย ซึ่งมักจะเชื่อมโยงกับรายงานการหายตัวไปของเด็กๆ ในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 20 ในอเมริกาและแคนาดา มีรายงานนักสกีและเด็กที่สูญหายไป โดยส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในพื้นที่ป่า และพื้นที่รกร้าง ซึ่งก็มักจะเกี่ยวโยงไปยังเหตุการณ์ร้ายแรงหลายอย่าง เช่น อาคารที่ถูกเผาไหม้ โดยไม่ทราบสาเหตุ และการเสียชีวิต แต่ก็โชคดีที่ยังมีผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คน ที่ถูกมันโจมตีแล้วรอดมาได้ พร้อมด้วยบันทึกจากเหยื่อเหล่านี้ที่ได้มีการระบุไว้ดังต่อไปนี้ 1. หากเหยื่อเป็นเด็ก มันมักจะเข้าหาพวกเขาด้วยความเป็นมิตรในตอนแรก และพยายามสร้างความไว้วางใจจากพวกเขา 2. ผู้ใหญ่ที่โดนมันสะกดรอยตาม มักจะมีบางอย่างที่ดูเหมือนจะเชื่อมกันอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือพวกเขาล้วนเคยประสบกับโศกนาฏกรรมอันเลวร้ายในชีวิต และที่น่าสนใจในหลายกรณีคือโศกนาฏกรรมดังกล่าว ดูเหมือนจะเชื่อมโยงไปยัง Slender Man เช่นกัน 3. หากเหยื่อเป็นผู้ใหญ่ ตัวของมันจะสะกดรอย และตามเหยื่อเป็นเวลานานทำให้เกิดอาการป่วยทางจิตที่เรียกว่า Slender Sickness โดยมีอาการดังต่อไปนี้ หวาดระแวงอย่างรุนแรง คลื่นไส้ เลือดกำเดาไหล ฝันร้าย และประสาทหลอน 4. เมื่อถึงเวลาที่สมควร Slender Man จะลักพาตัวเหยื่อ โดยจะพาไปที่ป่าใกล้เคียง และพวกเขาก็จะถูกฆ่าที่นั่น 5. ในกรณีที่เกิดเหตุผิดพลาด หรือความวุ่นวายที่เกินการควบคุม Slender Man อาจจะลบหลักฐานการมีอยู่ของมันโดยการเผาบ้าน ที่ทำงาน หรือโรงเรียนของเหยื่อ ซึ่งมักจะทำให้ผู้ที่อยู่ในสถานที่เหล่านี้ก็ได้รับผลกระทบและเสียชีวิตไปด้วย แต่โดยทั่วไปก็จะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้กับเหยื่อรายแรก เดิมทีการฆ่าของมันจะใช้วิธีการจับเหยื่อเสียบไว้กับกิ่งไม้สูง และปล่อยให้เลือดไหลออกมาจนตาย อวัยวะของเหยื่อจะถูกแยกออกเป็นทีละชิ้น และบรรจุลงในถุงพลาสติก จากนั้นจึงนำกลับไปคืนสู่ตำแหน่งเดิม โดยที่ศพของเหยื่อนั้นจะไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆ อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไป ก็ดูเหมือนว่า Slender Man จะเลิกทำสิ่งนี้ ในช่วงปลายของปี 1990 การใช้กล้องถ่ายภาพและวิดีโอที่แพร่หลายมากขึ้นทำให้เทคโนโลยีนั้นสามารถเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ได้มากขึ้นเช่นกัน และ Slender Man ก็ถูกบันทึกภาพถ่ายขณะที่กำลังติดตามเหยื่อหลายครั้ง ในช่วงปลายปี 2000 จนถึงต้นปี 2010 ได้มีคนจำนวนมากที่สามารถบันทึกเหตุการณ์การโจมตีของมันอย่างต่อเนื่องกับตนเองและเพื่อนๆ และนี่จะเป็นชื่อของวิดีโอที่ผู้คนถ่ายไว้ได้ และจะขอติดไว้ให้เผื่อใครอยากลองหาไปดูเอง เรื่องราวใหม่เกี่ยวกับพลังและความสามารถของ Slender Man แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างมากจากรูปแบบเดิมของมัน จากที่เคยนำเหยื่อไปแขวนไว้ตรงต้นไม้ และมีแนวโน้มที่จะมุ่งเป้าไปที่เด็กๆเป็นหลัก ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป ปัจจุบันนั้นดูเหมือนจะมุ่งเป้าไปที่ผู้คนที่เคยพบเห็นตัวของมันในวัยเด็ก โดยมักจะสะกดรอยตามพวกเขาเป็นเวลาหลายปี โดยทำในลักษณะที่เป้าหมายมักจะไม่รู้ตัวว่าตัวของมันนั้นได้เฝ้าสังเกตพวกเขามานาน โดยทั่วไปแล้วเหยื่อจะไม่รู้ตัวจนกระทั่งสายเกินไป การโจมตีของเวอร์ชันใหม่นี้จะเป็นการทรมานเหยื่อด้วยการปรากฏตัวและหายตัวไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งโดยปกติแล้วจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายทางกายภาพใดๆ แก่เหยื่อเลย แต่จะเป็นการโจมตีทางจิตใจของเหยื่อด้วยการปรากฏตัวในบ้าน นอกบ้าน บนถนนที่พวกเขาเดินทาง หรือในขณะที่เป้าหมายกำลังนอนหลับ การแสดงออกเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว หรือในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ก่อให้เกิดความกลัวและความไม่สบายใจ ซึ่งนำไปสู่ความหวาดระแวงอย่างรุนแรง ยิ่งมันติดตามนานเท่าไหร่ สุขภาพจิตของพวกเขาก็ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นเท่านั้น ปรากฏการณ์ Slender Sickness ที่เกิดขึ้นจากการก่อกวนทางจิตใจของ Slender Man นี้ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างแน่ชัด และในส่วนของการสังหารเหยื่อที่แอดได้กล่าวไปนั้น ก็ได้เปลี่ยนไปจากที่เคยทิ้งร่องรอย ปัจจุบันมันก็ได้ทำให้สิ่งเหล่านี้หายไปด้วย โดยไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้ เหยื่อแทบจะไม่เคยถูกพบเลย ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือตาย และมีการคาดเดาว่ามันอาจจะไม่ได้ฆ่าเหยื่อทันที และอีกหนึ่งความสามารถที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับ Slender Sickness คือการยับยั้งความทรงจำบางรูปแบบ ผลกระทบนี้สามารถเกิดขึ้นได้จากการอยู่ใกล้ๆ แม้ว่าดูเหมือนจะแตกต่างกันไปตามความรุนแรง รูปแบบเหล่านี้อาจจะเป็นข้อบ่งชี้ว่า Slender Man มีความรู้และประสบการณ์ที่เกี่ยวกับการทำร้ายจิตใจของมนุษย์ และทำให้พวกเขาตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ หากละทิ้งกลยุทธ์ที่เป็นการสังหารโหด และแขวนไว้บนต้นไม้ เป็นไปได้ว่าตัวของมันได้ค้นพบวิธีใหม่นี้ในการสังหารและเพลิดเพลินกับเหยื่อ ในการโจมตีในรูปแบบที่แยบยลมากขึ้น เช่นการบุกรุกจิตใจ และสภาพแวดล้อมของพวกเขา ซึ่งส่งผลทำให้เหยื่อนั้นขาดความรู้สึกปลอดภัย และทำให้พวกเขากลายเป็นบ้าอย่างช้าๆ ด้วยความทุกข์ทรมาน ในส่วนนี้ก็คล้ายๆกับภาพยนตร์เรื่องสมาย ถ้าใครยังไม่เคยดูลองไปหาชมกันได้นะครับ ในส่วนเนื้อหาก็ใกล้เคียงกับ Slender Man แถมยังสนุกอีกด้วย อย่างที่ตัวของผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่าง Slender Man กับเด็กๆ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่โดดเด่นและน่าสนใจ แต่ก็ได้มีการสรุปว่าทำไมมันถึงเลือกเด็ก โดยสามารถแบ่งได้ดังต่อไปนี้ 1. มันสามารถดึงดูดความสนใจของเด็กๆได้ ซึ่งจะต่างจากผู้ใหญ่ที่ไม่ต้องการสนใจมัน ก็คล้ายกับเพื่อนในจินตนาการของเด็ก 2. เลือกเด็กๆ เพราะตัวของมันนั้นสามารถใช้เวลาที่ยาวนานในการปลูกฝังความกลัวให้กับพวกเขา โดยคอยตามรังควานเป็นเวลาหลายปี ก่อนที่จะโจมตีพวกเขาเมื่อเป็นผู้ใหญ่ กรณีแบบนี้จะคล้ายคลึงกับความต้องการที่จะเล่นกับเหยื่อ 3. มันใช้เด็กๆเพื่อล้างสมองและใช้พวกเขาเป็นตัวแทนเพื่อจุดประสงค์ของตัวเอง 4. สำหรับมันแล้วเด็กๆนั้นจะล่าได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ แต่โดยรวมแล้วสาเหตุที่แน่นอนและได้รับการยืนยันจริงๆเกี่ยวกับการที่มันเลือกเด็กนั้นก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ นอกจากนี้แล้ว ตัวของมันมีความเชื่อมโยงกับกลุ่ม Proxy ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่จิตไม่ปกติที่อยู่ภายใต้การควบคุมหรืออิทธิพลของมัน ลักษณะของกลุ่มดังกล่าวยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่ปรากฏอยู่ใน EMH ในชื่อ Habit และ TT Observer นอกจากนี้ Slender Man ยังก่อให้เกิดลัทธิปรัชญาและทฤษฎีมากมายที่ประกอบไปด้วยบุคคลที่ไม่ได้รับอิทธิพล แต่มีความตระหนักรู้ เช่น Novus Ordo Europa ใน Dark Harvest 00 ความเชื่อมโยงของ Slender Man กับวัฒนธรรมอื่นๆนั้นมีอยู่อย่างมากมาย เพราะตามหลักแล้ว ตัวของมันได้รับอิทธิพลมาจากตำนานพื้นบ้านจำนวนมาก แต่มีความเชื่อมโยงกับพื้นบ้านหนึ่งที่แอดมองว่าน่าสนใจ นั่นก็คือของเยอรมัน โดยเจ้าตัวนี้จะมีชื่อว่า The Grossman หรือชายร่างสูง ภาษาเยอรมันแอดอ่านไม่ถูกนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้ เป็นตำนานพื้นบ้านของเยอรมันอีกเรื่องหนึ่งในศตวรรษที่ 16 ซึ่งได้มีภาพพิมพ์แกะไม้ประกอบ ตัวของชายร่างสูงนั้น มักถูกกล่าวถึงว่าเป็นแฟรี่ แห่งป่าดำที่ลักพาตัวเด็กเกเรที่เข้าไปในป่าในเวลากลางคืน และจะคอยสะกดรอยตามจนกว่าเด็กคนนั้นจะยอมสารภาพความผิดกับผู้ปกครอง อย่างไรก็ตาม มีหลักฐานน้อยมากที่สนับสนุนว่านิทานพื้นบ้านเหล่านี้ถูกเล่าขานจริง อย่างไรก็ตามก็ยังมีตัวละครที่คล้ายกันอยู่ที่รู้จักกันในชื่อ The Erlking The Erlking ในบทกวีอันโด่งดังของเกอเทซึ่งเป็นหนึ่งในภาพของ Erlking ที่โด่งดังที่สุด บรรยายไว้ว่าเขานั้นอาศัยอยู่ในป่า และพยายามล่อลวงเด็กให้หนีจากพ่อ มีเพียงเด็กชายเท่านั้นที่สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของ Erlking ซึ่งในที่สุดก็จะฆ่าเด็กชายคนนั้นทิ้ง พฤติกรรมนี้ก็จะคล้ายคลึงกับพฤติกรรมของ Slender Man ในยุคแรกๆ นอกเหนือจากตำนานที่น่าสนใจเหล่านี้แล้ว ยังมีความคล้ายคลึงอื่นๆอีก เช่นพวกผีไร้หน้าจากญี่ปุ่น หรืออะไรต่างๆที่เราอาจจะเคยเห็นกันผ่านเรื่องเล่าพวกภูตผีมากมาย และนี่จะเป็นส่วนสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันครับ กับคดีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเกี่ยวกับ Slender Man จะเป็นเหตุการณ์เมื่อ 10 ปีก่อนที่เด็กสาว2คนได้ล่อลวงเพื่อนร่วมชั้นไปในป่าในย่านชานเมืองอันเงียบสงบของรัฐวิสคอนซิน แล้วแทงเธอจนได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยที่พวกเธอได้อ้างว่าทั้งหมดนี้ทำไปเพราะตัวละครอย่าง Slender Man เป็นคนสั่งการ ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนนี้มีชื่อว่ามอร์แกนไกเซอร์และแอนนิซาไวเออร์ที่ในเวลานั้นพวกเธอมีอายุเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้น โดยพวกเธอนั้นได้เข้าทำร้ายเพตันลูเนอร์เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่สวนสาธารณะวอเคชาเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมปี 2014 หลังจากที่ทั้ง 3 คนไปนอนค้างคืนด้วยกัน และนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายสำหรับเพตันลิวเนอร์ ตัวของเธอได้เข้ามาตีสนิทและทำความรู้จักกับมอร์แกน ตั้งแต่อยู่ช่วงประถมศึกษาปีที่ 4 เพตันได้ให้การสัมภาษณ์นี้กับทาง ABC ว่ามอร์แกนนั้นมีปัญหาในการหาเพื่อน และฉันก็คิดว่าตัวของคนคนนั้นไม่ควรที่จะต้องนั่งอยู่คนเดียว เพตันได้บรรยายอีกว่าตัวของเธอนั้นมีความหวัง และมองโลกในแง่ดีก่อนจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว และบอกว่าเธอพยายามจะมองเห็นความดีในตัวของผู้คน รวมถึงมอร์แกนด้วย แต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มแย่ลงเมื่อมอร์แกนได้กลายเป็นเพื่อนกับแอนนิซาในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และเริ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับ Slender Man ซึ่งในช่วงเวลานั้น ตัวของมันก็ยังเป็นที่โด่งดัง และเป็นกระแสอยู่มากๆ เธอบอกว่ามันทำให้เธอนั้นกลัวนิดหน่อย แต่เธอก็อยากจะสนับสนุนเพื่อนของเธอคนนี้ แต่เมื่อความหลงใหลของมอร์แกนที่มีต่อ Slender Man นั้นเพิ่มมากขึ้น เพตันก็เริ่มคิดที่จะยุติมิตรภาพของพวกเขาลง แต่ทั้งคู่ก็ยังคงเป็นเพื่อนกัน และเธอก็ได้ให้การว่าในช่วงเวลานั้นเธอก็ไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตั้งแต่ที่เธอได้ไปบ้านมอร์แกน เพื่อร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดครบรอบ 12 ปีของเธอ พอฉันได้มองย้อนกลับไป ฉันก็แบบว่ามันแปลกมากจริงๆ ทำไมตัวของฉันไม่ทันสังเกตว่ามีอะไรแปลกๆบ้าง แต่ฉันก็ไม่ได้โทษตัวเอง ไม่มีใครรู้หรอกว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวของเราเอง นี่เป็นการกล่าวของเพตัน แผนการฆ่าเพตันได้รับการผลักดันจากความปรารถนาของสาวๆ ที่จะทำให้ Slender Man นั้นพอใจ แผนดังกล่าวเดิมทีควรจะดำเนินการในวันที่ 30 พฤษภาคม ปี 2014 แต่แล้วพวกเขาก็เปลี่ยนแผน และตัดสินใจที่จะฆ่าเธอในเช้าวันรุ่งขึ้น ที่สวนสาธารณะใกล้เคียงในเมืองวอร์เคชา เมื่อไปถึงสวนสาธารณะ แอนนิซาแนะนำให้พวกเขาไปเดินเล่นในป่าไกลๆ จนกระทั่งตัวของพวกเธอได้ไปยังจุดที่ไม่ค่อยมีผู้คน และตัวของแอนนิซาก็ได้บอกให้เพตันนอนลง จากนั้นฝันร้ายก็ได้เริ่มขึ้น มอร์แกนได้นำมีดทำครัวที่เธอเตรียมออกมา และเริ่มแทงเพตันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่แอนนิซาคอยยุยงให้เธอทำต่อไป ตามคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่รักษาเธอ ได้บอกว่าตัวของเพตันได้รับบาดเจ็บจากการถูกแทงทั้งหมด 19 ครั้ง จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด หลังจากนั้นเด็กสาวทั้งสองก็ได้ทิ้งเพตันไว้ให้ตาย แต่พวกเธอก็ไม่รู้เลยว่า ตัวของเพตันนั้นยังมีชีวิตอยู่ และได้พยายามคลานขึ้นไปบนเลนจักรยาน จนกระทั่งได้มีคนเดินผ่านไปพบเข้า ในช่วงเวลาต่อมาของวันนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าจับกุมมอร์แกนและแอนนิซา ขณะที่พวกเธอนั้นกำลังเดินอยู่บนทางหลวงระหว่างรัฐหมายเลข 94 ในเมืองวอเคชา สุดท้ายก็สรุปได้ว่าตัวของมอร์แกนและแอนนิซาพบเข้ากับตัวละคร Slender Man บน Creepypasta Wiki พวกเธอเชื่อว่ามันนั้นมีตัวตนจริง และตัดสินใจที่จะกลายเป็นตัวแทนของตัวละครนี้ แต่เพื่อพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นที่มีต่อ Slender Man ทั้งสองเชื่อว่าต้องฆ่าใครสักคน พวกเธอจึงตัดสินใจว่าคนคนนั้นก็คือเพตันเพื่อนของพวกเธอนั่นเอง และด้วยเหตุการณ์การแทงเพตันนี้เองก็ได้จุดชนวนให้เกิดความกลัวต่อ Slender Man ในหมู่ผู้ปกครองทั่วประเทศ หลังจากที่ถูกจับ ตัวของมอร์แกนก็ได้ถูกไต่สวน และผู้พิพากษาก็ได้ส่งเธอไปยังสถาบันจิตเวชหลังตรวจพบว่าเธอมีอาการป่วยทางจิต มอร์แกนได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเภทระยะเริ่มต้น หลังจากถูกควบคุมตัว ตามรายงานของ Rolling Stone แอนนิซ่าเองก็ได้ถูกตัดสิน และถูกส่งตัวไปที่สถานพยาบาลจิตเวชหลังจากคณะลูกขุนพบว่าตัวของเธอป่วยเป็นโรคทางจิตในขณะที่กระทำการก่อเหตุ ในเดือนธันวาคมของปี 2017 แอนนิซ่าได้รับโทษจำคุกสูงสุดนานถึง 25 ปี ในสถานบำบัดสุขภาพจิต หลังจากสารภาพว่ามีความผิดฐานเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการฆ่าคนโดยเจตนา ในเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2018 มอร์แกนได้รับโทษจำคุกในโรงพยาบาลจิตเวชเป็นเวลา 40 ปี หลังจากรับสารภาพว่ามีความผิดฐานพยายามฆ่าคนโดยเจตนา และในปี 2021 ตัวของแอนนิซาได้รับการปล่อยตัวโดยมีเงื่อนไข เพื่อไปอาศัยอยู่กับพ่อของเธอ และได้รับคำสั่งให้สวมเครื่องติดตาม สุดท้ายแล้วเรื่องราวเหล่านี้ก็ควรที่จะจำแนกและแยกให้ออกจากความเป็นจริง ไม่งั้นเรื่องราวสุดสะเทือนใจเหล่านี้เอง ก็อาจจะเกิดขึ้นกับพวกคุณได้เช่นกัน ก็เป็นอีกหนึ่งคดีสุดโด่งดังในอดีต ที่มีความเชื่อมโยงกับตัวละครสมมุติ และในส่วนของ Slender Man ถ้าตามเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นมานั้น ตัวของมันก็เป็นอะไรที่ชวนให้รู้สึกถึงความลึกลับ และพิศวงอย่างยิ่ง ในช่วงที่มาใหม่ๆ ใครหลายๆ คนก็คงคิดกันไปเลยว่า เจ้านี่อาจจะมีอยู่จริงก็ได้ อีกอย่างที่แอดมองว่าเรื่องนี้อาจจะดูใกล้ตัวของใครหลายๆ คน ก็เพราะว่าแอดนั้นรู้สึกเหมือนเคยเจอกับตัวเองมาก่อน ในกรณีนี้ของแอดก็เกิดจากการที่คนที่เคยมาคอมเมนต์ในไลฟ์สด ถึงปัญหาชีวิต แต่ไม่สามารถแก้ไขได้ และตีความหมายของคำที่แอดจะสื่อไปแบบผิดๆ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แอดมองว่าตัวของบุคคลนั้นไม่สามารถคิดวิเคราะห์ในการตัดสินใจ หรือควบคุมความคิดทางอารมณ์ของตัวเองได้ หรือบางคนที่ยังเด็กอยู่ก็ควรที่จะมีผู้ปกครองคอยดูแลอย่างใกล้ชิด และสอนถึงสิ่งที่ผิดถูกที่อยู่ในโลกออนไลน์ที่เปิดกว้างนี้ สุดท้ายนี้แอดขอเตือนนะครับว่าปัญหาชีวิตของใครหลายๆ คนเนี่ยแอดไม่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ แต่เราก็อย่าเก็บความเครียดหรือความรู้สึกแย่ๆไว้กับตัวเองเยอะเกินไป เรายังมีเพื่อน พ่อแม่ พี่น้อง หรือคนที่รักเราจริงๆ คอยรับฟังเรื่องราวของเราอยู่ เราลองเปิดใจคุยกับพวกเขาดู และพวกเขาจะช่วยเราหาทางออก แล้วทุกคนล่ะครับ ชอบอะไรใน Slender Man กันบ้าง หรือเคยเจอปัญหาหรืออะไรที่เหมือนกับคดีนี้ไหม คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้ และก่อนจากกันไป ทุกคนสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราได้นะครับ หรือมีเรื่องไหนที่น่าสนใจ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลย เพื่อแอดจะได้เอามาเล่าให้ฟังกัน ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ